ประนม หัตถ์ น้อม ศิรา ภิวาท บรมนาถพุทธา อะ ระหัง ถึงพระองค์ ดับสูญพระคุณยัง ประจักษ์ยัง ยืนแทน พระองค์ โปรดประทานพระธรรม ไว้ สำหรับ เป็นเครื่องดับ ราคะ โทสะ ลง แนะหนทางแปดอย่างล้วนทางตรง ประทานทรงแก่เหล่าข้า เป็นนา บุญ นะโมตัสสะภะคะวะโต องค์พระ วิษณุกรรมผู้ล้ำ เลิศ ลูกขอเถิดพระคุณ บุญญารา ศี โปรดจุนเจิมเสริมทรง โรงพิธี ยาวรี36ห้องตามต้อง การ ที่ประทับ รับรองพ้องเทวัง ทั้งคุณพระคุณเจ้าเฝ้าประสาน พระฤาษี ชีไพร มาในงานโปรดประทานความเมตตาแก่ข้า เถิด ผลิตตวน นะเมตังสเม ตัง พระทัน ตา อวิจิตาจิตังปริตังพระนัน ตุ สักเค กาเมจารุปี สิขารตเท จันทริเค วิมาน เน ทิเประเท จาคาเม ตรุวนาคาเน เคหวัตโทเมเขเต ภุมมาชยันตุเทวา ชลธาราวิสเม ยะขาธรรมพระนางคาดิทันตาสันติเก ยังเน มุนิรวจานังสาทะโวเมสุนันนันตุ ธัมมัสนะสวนกาโล อายัมเนพระทันนันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพระทันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมพระทันตา พอจบ สักเค เทวดา ก็เลยขับเสภาเรียกร้องกองเว หน เทวดาน้อยใหญ่ใต้และบน ในสายชนทะเลกว้างก็ยัง มา อีกทั้ง พระยานาคและคน ท่าน รู้ว่าบ้านนี้มีงานรีบมา หา เทวดาบนสวรรค์ ทุกชั้นฟ้า ได้เสด็จ ลงมา โอยพรเนอชัย อีกทั้ง พระยาครุฑ อยู่บนวิมานชิมพลี ได้ยินเสียงอ่านองค์การเชิญดีเพราะนาง นา เสด็จจากวิมานบน บินว่อน ร่อนลงมา คือกองนภาโอยพรเนอชัย อีกทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ทิศ ผู้มีอำนาจแรงฤทธิ์อันแกล้วกล้า พอได้ทราบข่าวสารมีทันจา รีบเสด็จลงมาโอยพรเนอ ชัย ยัง เทพพยดา น้อยใหญ่ ที่ได้มา ได้เหาะขึ้น สารเพียงตา ประทับ ที่พระศิวะกับแม่อุมา มิชาเทีย ประทับบนยอดแม่บายศรี แล้วจึงหยิบคนโทนน้ำ อมฤต ประพรมทีละดิษ ทุกทวน นา พันธพิโทนเฮ้ยอยู่ที่ไหน อย่าได้ช้า รีบทำเพลงสาธุการต้อนรับเราทวยเทพยดา โดยผ่าน ได้ พ่อครูใหญ่ปันช่วยทำเพลงสาธุการ ณ บัดนี้ กราบอาราธนาพระมหาบุญเชิด